Yeah Q Q รวมพลคนน่ารัก Q Q
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
น้องๆครับ น้องๆพร้อมที่จะปาร์ตี้กันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
และปาร์ตี้ในวันนี้ก็คือ ปาร์ตี้เพิ่มพลังสำหรับนักเทควันโดตัวน้อย ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลยครับเด็กๆ ปาร์ตี้ วันนี้มีซูชิด้วยนะครับ ใครเคยกินซูชิบ้างครับ เก่งมากเลยครับ น้องพีมกำลังกินซูชิใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
เชอต้ากำลังกินอะไรอยู่ครับ
หมูทอดครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
น้องพีมครับ น้องพีมชอบจานไหนมากที่สุดครับ
ชอบจานนี้มากที่สุด ซูชิ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
น้องเวลาชอบอันไหนมากที่สุดครับ
ไส้กรอก
แล้วน้องเชอต้าล่ะครับ
ซูชิครับ
สลังครับ หนูจะกินไอติมรสอะไรครับ
รสช็อกโกแลต โอ้โห สวยมาก อร่อย
ใครอยากกินคัพเค้กบ้างครับน้องๆ มีคัพเค้กหน้าพี่คิ้วด้วยนะครับ น้องๆครับ มีสลัดซีฟู้ดด้วยล่ะครับ ในสลัดมีปูอัดมีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะครับ
หนูชอบกินปลาหมึก
อร่อยไหมครับสลัง
อร่อย มีความเด้งดึงแล้วก็หวานเจลลี่
ว้าว
น้องเวลากำลังทำอะไรอยู่ครับ
กินตาพี่คิวๆค่ะ
น้องๆครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปดื่มนมพร้อมกันแล้วล่ะครับ น้องๆทางนี้พร้อมแล้ว ส่วนน้องๆทางบ้าน เรามาดื่มนมพร้อมกันเลยครับ นับ1 2 3มาดื่มนมกันนะครับน้องๆ เพราะว่าดื่มนมแล้วร่างกายของเราก็จะแข็งแรงเสริมสร้างแคลเซียมครับ โอ้โห โดยเฉพาะนักกีฬาเทควันโดก็ต้องดื่มนมเยอะๆนะครับ วันนี้สนุกสนานมากเลยครับ เห็นน้องๆมีความสุขพี่คิวก็ดีใจครับ ต้องขอขอบคุณภูลิตคิส Refreshing Mouth Spray พ่นปุ๊บยิ้มปั๊บ ร้านอาหารญี่ปุ่นนิฮอนซูชิ ลูกโป่งสุด cute จากร้านเจี๊ยบโบโซบอลลูน และไผ่ทองไอศกรีม เสาร์หน้าเราจะมีของเล่นอะไรมาให้น้องๆได้เล่นกันบ้าง ต้องติดตามกันให้ได้นะครับ วันเสาร์ 9:45 ทั้งอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สำหรับวันนี้มีความสุข cute ๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ลูกสนุกมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่เขาเป็นตัวของตัวเองได้น่ารักมากๆค่ะ
ภูมิใจครับ
สนุกมากเลยค่ะ วันนี้หนูตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้จะมีปาร์ตี้
ตั้งแต่ก่อนมาคือบอกน้องตลอดว่าจะมารายการนี้น้องก็แบบอยากมามาก
ที่ของรายการแบบเหมือนสอนให้แบบได้พ่อแม่ได้คุยกับเด็กๆก่อนอะไรเงี้ยครับว่าจะแบ่งปันอะไรให้เพื่อนๆอะไรเงี้ย
สนุกครับ
ภูมิใจค่ะที่น้องเวลามีความกล้าแสดงออก
ภูมิใจที่วันนี้ได้มากับลูกนะครับ แล้วก็คุณแม่ครับ แล้วก็สนุกครับ
รู้สึกดีครับที่มาพาลูกแล้วก็มารายการ QQ Family ครับ ก็ให้ลูกได้แสดงความสามารถต่างๆครับ
สนุกครับ
เย้
บาย
เย้ บ๊ายบาย
เสื้อลิขสิทธิ์แท้จากรายการ QQ Family Club พร้อมให้ช็อปแล้ววันนี้ มีหลายสีหลายไซส์ให้เลือก ถูกใจตัวการ์ตูนลายไหน เลือกได้เลย สแกน QR Code แล้วจับจองกันได้เลยครับ
Q Q น่ารักที่สุดในโลกนี้ Q Q เรามาเต้นไปด้วยกัน Q Q ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Q Q รวมพลคนน่ารัก ที่แห่งนี้ จะเป็นพื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไง จะไปคิว
อมรินทร์ทีวี